แม่นหยังอีก
พระเอกหน้าตาดีเสียงดีวัยรุ่นกระไร
เอา
ย่องใจตลาดเจ้าของอยู่หัน
ผู้ใดนี่ ผู้ใด
ฮะ
ผู้ใดนี่
ลูกกู
ไอ้เจ้าหน่อยไม่ลูกได้หึง
เอากูสิบอกมึงยังไงแต่ละบักฮามึงกูสียังไงก็สิบอกมึงยังมันสิบอกบอกเลย
เจ้าก็บ่ถ่ายคลิปมาใหม่ข่อยเบิ่งนำเลยเนาะ
โอ้ย
อันลูกมาจะใส่บันนี้มาหยังบันเนี่ย
เอาก็จะเอาลูกมาฝากตัวมาลองเพลงมาตีมวยใส่ชุดนี้สิ แล้วมึงย่องมาจาก
กระบอกดีๆเนี่ยผมนี่เป็นเจ้าของเวทีที่เป็นหัวหน้า
เจ้าของเวทีกับหัวหน้ากระจ้างว่ามันหัวพ่อกูดอก
เอามาบอกเป็นให้แท้เสียงดีมาจะใส่เดี๋ยวเนี่ย
ว่าจะเสียงดีมันจะบ้านกูละ มึงว่าเสียงไรเลยไรเลยคือปักสุดดำๆอยู่แถวนี้หรอก
ผู้ใดล่ะพี่อามบอก
โอ้ยถือกล้มเนี่ยบ่ได้ดอกไข่ไข่
เออไข่รอดทำอะไรอยู่น้ำเมียน่ะ
คันอยู่น้ำเนี่ยล่ะ
อยู่น้ำเมียบ่ไข่เป็นแค่หาวโด่งๆ โคตรโคตรกระจ๊ะย่องพื้นน้ำแหน่ย่องจะบอกโมดก็อีขนิ่งหลาย
เอาอันนี้ก็น้องสาวน้องสาวลาผู้นั้นก็น้องชายเด้
โอ้ยก็เพราะจำนั่นละย่องจะลูกจะหลานเจ้าของพื้นบ่ย่องจะเสีย
เอาอาจอัตใช่น้องเมียก็ย่องอยู่
เจ้าแม่ปากกาเนี่ยเสียงออกผู้ดังทวนทวนอยู่
บอกผู้ดังได้ไหนเดี๋ยวนี้
เอาตั้งแต่พ่อใหญ่ลุงเพชรแหลมสิงห์ร้องดังทั่วประเทศพุทธแล้วก็ร้องออกก็ดังนั่นตัว
แล้วเบิ่งบักอาดร้องเพลงว่ามันสนงัว
โอ้คักโอ้แน่
บอก จะมันเบาบาป
แต่มันนั้นเอามันออกมาลองถ้าเบิ่งได้จังไรนี่มันสิออกมาถ้าเบิ่งนะ
เอาคันว่าลูกเจ้าของเสียงดีต้องพิสูจน์ให้ห้องให้พี่น้องฟังสะก่อน
เอาดีๆนะลูก
หัวท่อบักแข้งสิเสียงดีมันจะใส่เดี๋ยวนี้
เสียงดีก็แล้วกันละแนะนำตัวก่อนลูกแม่ยิ้มสักวันยิ้มมึงยิ้มเป็นว่า
เอาเจ้าก็ยิ้มเป็นตัวอย่างให้ลูกเจ้านั่นเป็นอย่าง
มึงจะเห็นหน้าบูดกูอยู่กูอยู่ก็บ่อยสินี่ใจพัดพีกันกับเมียแล้วกูโตปังแต่เนี่ย เที่ยว
โอ้ยเจ้าก็จะเว้าอ้อมแต่ยุจักยุคางศอกคางเอวข่อยหลาย
มึงยิ้ม โปรยยิ้มออกไปมึงกูจักโปรยยิ้มว่าใส่หลานแม่ยังของแม่ท้องสูงอยู่ใส่หลาน
เออ
บักโมด
ยิ้มยิ้มใส่แม่เจ้าภาพเพิ่นแลกเงินมากกะตาหนึ่งมื้อนี่
บักโมดประกาศแล้วประกาศอีกคือแม่เจ้าภาพเขาจะอยู่ใส่ยิ้มไหมลูกยิ้มเอาเงินคนไหม
ยิ้มยิ้ม
ใส่หลานแม่เจ้าภาพนั่งโคโมอยู่ใส่เห็นลูกข่อยวะ ไม่เห็นแต่หน้าบ่อยสิใส่นั่นทีเดียวนี้ อยู่ใส่ยิ้มยิ้ม
เอายิ้มยิ้มแล้วบักลาไล่งานโต
ยิ้มคือแม่บอกไปลูกยิ้มยิ้มคือ
โอ้ อ่อนซ้อนผู้เป็น
ยิ้มสักก่อนยิ้มสักก่อน
ยิ้มงาม
อ่อน
โอ้ยคือจะกี่ผ้าลูกกินนั่นแม่งเมานี่ล่ะ
ยิ้มแล้วก็ล่างง่ายตัว
อย่าอย่าไปบัง
ออกมาอยู่หนาหนาที่เขาจังเด่นมาก นี่นะ ยิ้ม ยิ้มคือแม่บอก แลบลิ้นออกมาบอกนี่จะได้
บอกได้ยี่หลีนะลูกเจ้านี่
บอกได้ละลูกกูมึงเห็นคือกล้วยเลี้ยงเกียร์อะไรบอก
บักลา
แม่น้ำกู
พอใจไหม
สวัสดีครับ ผมชื่อน้องโฟกเด็กชายจิรกรบุญวงศ์ครับ มาจากโรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยมหาสารคามฝ่ายประถมครับ อายุสิบขวบอยู่ชั้นป สี่ ครับ
ตบมือให้ลูกคอยละแม่ เออ
อายุสิบขวบที่มาพิสูจน์ความสามารถที่มาสมัครเป็นพระเอกน้อยบอก
โดยตรงละ
นั่นครับ
เออ